เอาละครับและในวันนี้นะครับทีมขับซ่าเรามาทดสอบครับกับรถในรูปแบบของ อี วี เกินกว่า สิบ รุ่นแล้วครับที่มีการเปิดตัวจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แล้วก็หลาย ๆ รุ่นเนี่ยก็มีจุดเด่นและก็ความแตกต่างที่หลากหลายเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดความจุของแบตเตอรี่ ระยะและก็รูปแบบของตัวรถ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับว่ารถในกลุ่มของ อี วี ในประเทศไทยนั้นเนี่ยมีการเปิดตัวในรูปแบบและก็รุ่นยี่ห้อไหนกันบ้างแล้วครับ ก็ได้เห็นนะครับว่ามีตั้งแต่แบรนด์ไทยที่ร่วมกับทางญี่ปุ่น หรือว่ากลุ่มของฝั่งยุโรปเองก็เยอะนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน แต่ว่าเรื่องของการเซตมาตรฐานของราคา แล้วก็อุปกรณ์ออปชันเนี่ยเรียกว่าแตกต่างกันพอสมควรนะครับ ในเรื่องของจุดที่น่าสนใจก็คือสมรรถนะครับ เรื่องของกำลังแรงบิดที่มันออกมาอัตราเร่ง แต่สิ่งที่รถในแต่ละรูปแบบมีการเซตก็จะแตกต่างกัน ซึ่งหากเรามาดูสถิติยอดขายรวมของรถยนต์ทั้งปีในประเทศไทย ในช่วงปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาจะเห็นว่ามียอดรวมอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสอง คัน แต่ว่าสำหรับรถ อี วี ถ้าเกิดดูที่ยอดรวมตลอดทั้งปีอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปด คัน นับเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ โดยรุ่นที่ครองอันดับหนึ่งคือ MG ZS EV อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน นับเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง Nissan Leaf เก้าสิบสาม คัน เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถัดมาเป็น Hyundai Kona สิบ คัน ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ Hyundai Ioniq ที่ยอด ห้า คัน ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยอันดับ ห้า เป็นของ Kia Soul อี วี ที่ยอดขาย สาม คัน นับเป็น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมในตลาด อี วี ซึ่งเทียบสัดส่วนยอดขายของรถ อี วี ตลอดทั้งปี ต่อจำนวนจุดชาร์จในประเทศไทยแล้ว ยังมีพื้นที่ที่สามารถที่จะขยายและก็เพิ่มจำนวนของตัวรถ อี วี ได้อีกมากในช่วงปีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ารถ อี วี เนี่ยมีตั้งแต่รถที่เป็น Compact Car City Car หรือว่ารถในกลุ่มของ B คาบเกี่ยวใกล้ๆ C segment แล้วก็รูปแบบของตัวรถ suv แล้วในสิ่งที่น่าสนใจก็คือพอมันเป็นรถรูปแบบที่เป็น suv แบบ อี วี แล้วเนี่ยเราจะต้องมีการปรับพฤติกรรมการขับขี่ไหม การขับแบบที่เราเติมน้ำมันคุ้นเคย เราก็จะรู้ว่าอัตราสิ้นเปลืองของตัวน้ำมันกี่กิโลลิตรเป็นยังไง แต่พอมาเป็น อี วี ล่ะในการขับขี่จะเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองกันครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้ขับมาหลากหลายรูปแบบนะครับ ในเจ้า MG ZS EV ทำให้พอที่จะจับ ทริคหรือว่าเทคนิคในการขับขี่ได้ครับ การเคลื่อนที่สลับหยุดนิ่งจากเดิมที่เคยใช้รถแบบเติมน้ำมันเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหกดดัน พอรถติดๆแล้วแบบมันต้องกินน้ำมันเยอะนะฮะ แต่พอมาเป็น อี วี แล้วเนี่ยการเคลื่อนที่สลับหยุดนิ่ง ทุกครั้งที่แตะคันเร่งออกตัว torque แรงบิดของมันถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเหมือนกับ เครื่องยนต์เบนซินประมาณแบบ สองพัน เทอร์โบ หรือว่าตัวเครื่องยนต์ขนาดประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ซีซีทีเดียวครับ แต่ช่วงของกำลังแรงม้าเทียบเป็นกิโลวัตต์แล้วเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เยอะมากนัก แต่การที่มัน ดึงขึ้นช่วงจังหวะเวลาที่เร่งแซงต้องบอกว่า มันเป็นรถที่คล่องตัวมากครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถที่เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงแบบธรรมดาทั่วไป การใช้คันเร่งในรถ อี วี แตกต่างกับ การใช้รถที่เป็นเครื่องยนต์เติมน้ำมันเล็กน้อยครับ นั่นคือเวลากดคันเร่งถ้าเรากดแบบ นุ่มนวลค่อยๆเติม การกินพลังงานหรือกินไฟฟ้าของมอเตอร์เนี่ยก็จะลดลงครับ ในการยกคันเร่งทุกครั้ง ถ้าเกิดอยู่ภายในเมือง เมื่อเราตั้งระบบตัว เคอร์ หรือว่า Kinetic Regenerate นะครับ ที่จะ ชาร์จพลังไฟกลับมาเนี่ยแบบระดับประมาณ หนึ่งถึงสอง เนี่ย ตัวรถก็จะมีการหน่วงและชาร์จไฟแบบเข้มข้นที่แตกต่างกันตามที่เราเลือกค่าไว้ครับ ว่าเป็นระดับ หนึ่ง สอง ถึง สาม ซึ่งการใช้งานภายในเมืองผมเลือกอยู่ที่ระดับ สอง พอครับ สาม นี่มันดึงเยอะไปนิดนึงเวลาที่ยกคันเร่ง ซึ่งระดับ สาม เนี่ยก็เหมาะที่จะอยู่ในเส้นทางที่วิ่งลงทางชันยาวๆไกลๆนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ในเมืองอยู่ที่ระดับสองเนี่ยกำลังดีครับ แล้วถ้าเกิดวิ่งตามคันหน้าอยู่แล้วต้องการชะลอความเร็ว ยกเท้าจากคันเร่งให้สุดเลยครับ ตัวรถนี่จะมีแรงหน่วงเพื่อที่จะชาร์จไฟกลับ แล้วก็ชะลอความเร็วให้เราแบบอัตโนมัติ การใช้เบรกจะลดลง แล้วก็ กำลังไฟครับ เวลาที่เราขับไปเนี่ย วิ่งอยู่ในเมืองเนี่ยลดลงน้อยมากครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในการวิ่งรถติดๆเนี่ยจากระยะทางที่บอกว่าจะไปได้อีกร้อยกิโลนิดๆเนี่ยผมเดินทางในเมืองมาตอนนี้กว่า สามสิบ กิโลแล้วครับ ปรากฏว่าระยะทางลดลงไปแค่ สิบเอ็ด กิโลเท่านั้นเองครับ วิ่งในเมืองแล้วก็ขับดีๆ พร้อมกับการตั้งระบบเคอร์ไว้ที่ระดับ สอง เนี่ย ได้กำไรครับ บวกเพิ่มมาอีกเกือบ สิบแปด กิโลเมตรอะฮะ โดยที่ระยะทางที่รถวิ่งได้เนี่ย ลดลงน้อยกว่าอีกฮะ บนหน้าจอเรือนไมล์นอกจากเราสามารถที่จะเซตนะครับให้โชว์ฟังก์ชันการทำงานที่เกี่ยวข้องกับระบบความปลอดภัยต่างๆ บนหน้าจอก็จะโชว์เรื่องของโวลต์รอบความเร็วของมอเตอร์ แล้วก็รวมถึงปริมาณการใช้ไฟฟ้าที่กินกระแสไฟแบบเรียลไทม์ขึ้นมาเป็นแอมป์เลยนะครับ เอาละครับ อย่างที่บอกเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าขับในแต่ละช่วงความเร็วเนี่ยจะมีอัตราสิ้นเปลืองที่กินกระแสไฟเท่าไหร่ ซึ่งใน MG ZS EV เนี่ยถ้าเกิดดูเปรียบเทียบในแต่ละย่านช่วงความเร็วจะเห็นเป็นแบบนี้เลยครับ เราทดลองตั้งแต่ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้กระแสไฟอยู่ที่ เก้า แอมป์แล้วก็ สี่ กิโลวัตต์ แต่เมื่อเพิ่มเป็น หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะขยับเป็น สิบสาม แอมป์ ห้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ สิบแปด แอมป์กับ เจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ ซึ่งถ้าเกิดเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยกินกระแสไฟกระโดดขึ้นมาเป็น สี่สิบ แอมป์กับ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเมื่อลองถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบหก แอมป์กับ ยี่สิบสามจุดสี่ กิโลวัตต์ ซึ่งย่านความเร็วในการเดินทางแบบที่ยังไม่ได้กินมากเกินไปนักเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งถ้ากระโดดขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเนี่ยเทียบกับที่ความเร็ว แปดสิบ แล้วเนี่ยกินมากขึ้นเกินเท่าตัว เพราะฉะนั้นในการขับขี่แบบเดินทางไกลนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ความเร็วแบบเหมาะสมสลับกับรูปแบบการขับขี่แบบพอดีพอดีเนี่ยเราก็สามารถที่จะยืดระยะทางไปได้ครับ ก็จะเห็นนะครับว่าจากการชาร์จไฟจนเต็มแล้วก็วิ่งทดสอบในครั้งนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวิ่งแบบสบายๆกดแบบไม่ต้องสนใจไมล์หรือว่าตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองอะไรเลยเนี่ย สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ แบบสบายๆ ในการทดลองครั้งนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดขับทางไกลความเร็วไม่มากนัก มันก็จะไม่กินไฟเยอะครับ แต่ถ้าขับ ทางไกลและใช้ความเร็วสูง รอบมอเตอร์ก็จะวิ่งอยู่ในช่วงย่านรอบค่อนข้างสูง อย่างที่ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มอเตอร์หมุนอยู่ประมาณ สามพันสี่ร้อย รอบนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการเติมขึ้นมาเป็น แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รอบของมอเตอร์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นิดๆ ซึ่งถ้าเกินกว่านั้นไปอีกเป็น ร้อยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย รอบมอเตอร์ที่หมุนด้วยรอบที่สูงก็จะกินกำลังไฟสูง ซึ่งการใช้งานภายในเมืองเคลื่อนที่สลับหยุดนิ่ง แล้วก็ออกตัวบ่อยๆ รถติดนานๆนี้ต้องบอกว่าหวานหมูก็เลยครับ เพราะว่าจอดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย ไฟลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองฮะ และสำหรับการใช้งานตัว MG ZS EV หลายคนอาจจะบอกว่ารถ อี วี ในประเทศไทยมันยังสำหรับเฉพาะคนเมือง วิ่งอยู่แต่ในเมือง ซึ่งถ้ามองเรื่องของจุดชาร์จ การใช้งาน Public Charge ในหลาย ๆ เครือหลาย ๆ ค่ายเนี่ยจะเห็นว่าในเรื่องของการรวมขมวดของทุกกลุ่มยี่ห้อ และก็ทุกแบรนด์เนี่ยรวมแล้วเนี่ยกว่า เจ็ดร้อย จุดในประเทศไทย แต่ใน MG ZS EV อาจจะได้เปรียบในเรื่องของ Network ในศูนย์บริการที่จะมีการวางจุดชาร์จเพิ่มขึ้นทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้งานรถในรูปแบบที่เป็น อี วี ทรง suv แบบนี้ มันก็จะเป็นรถที่สามารถเดินทางแบบไกลๆได้ง่ายมากขึ้นครับ